นี่ค่ะ ตู้อบบอนสีที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือทา สีกันสนิมเนี่ยค่ะ อันนี้ทาไว้เมื่อคืนนะคะอันนี้แล้วก็ วันนี้คือจะพลิกทาอีกด้านที่คือมันยังไม่ทั่วนะคะ เนี่ยมันยังไม่ทั่วค่ะ มันอยู่ด้านล่างค่ะ เนี่ย วันนี้ทำเพิ่มนะคะ วันนี้ โอ้ จะวางอีกสองตู้นะคะ <coughs> นี่ค่ะ ตู้ ที่สวน เดี๋ยวก็จะทาให้ทั่วนี้ค่ะ เนี่ยค่ะทำแบบนี้นะคะที่สวน ตู้อบบอนสีค่ะ นี่ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ มันจะเป็นนี้ค่ะ คล้ายๆกับบ้านทรงบ้านนะคะ นี่ ตู้อบบอนสีที่บ้านโอนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยจ้ะ